สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกึนะครับตอนนี้เราก็กำลังจะเอามิม้มนะครับลมังมันไม่ตายแต่เกียไม่เห็นไม่ดนเลยกาเข่าไกลเลย มิมมิมมิมเอาลงมาจากตน้นมงึงม่วงนะเมื่อกี้ดิเอาแบบแม่มันย <forcément cities> ังเงี <Wha> ้น <platform> ั่นอยู่แล้วเอามิ้มลงมาอีกทีเป็นดาวเนี่ยท่านผู้ชม มิม้มบางไห้ก็แบบมิ้มนะตัวมิมนะ้มหน่อยเอาลงมาจากต้นขง,งหมง่วงเถงชิวๆันดิโอนนั่นนีตน่ตอนนี้กปในตอนตอนนี้เขาก็จะมากินมิ้มกันอะไรไดไไ้อะไรทำไมกินมิม้มกินมิม้มกินน อะไรงอมงอมอร่อยตามไปชมงอมงอมอรองอ แม่มันใส่ปากแล้วนะแม่น้อยแค่ได้ว่าได้ถ่ายตอนขึ้นเอาป๊อเกือบแม่มันเลยดีสองตัอเอาหัวน้ำไม่กินเนาะแก้ด้วยค่ะ ตอนนี้กํกาลังสิงกินหัวน้ำมานเนาะกินหัวน้ำเวืลองเจลงท่านผู้ชมเจลงโอ้หัวน้ำมันก็พผ่ามันผ่ามัลงผ่าลงหรือวะอือช่มชุบผ้าน้ำมันเบิ้งเบิ่ง,ง,นงน้ำมัน อ๋อาอะไรอ๋ตัวน้ำมันน้ำมิ่มน้ำแม่น้ำมันอือฮึพอแล้วพอแล้วใครจะเป็นมาเรียไหมมาเรียไหมอืร่อยบวโคตรหวานอลอ อันนี้คือน้ำมันมาเรียไมหวางก็ได้ก็ะด้าันงงอ่ะ สามโมงสามมงสามโอืมยี่ลายก็มาดาพ่งมี่น้ำัติม่ตมข้าเนี้ยอืมอร่อยอ่ะว่ากินคน้อยกินยังบุใหญ่อะไป็นไรขันนเ่งนอะไปบุญะ อืมมี่อืมเบกว้ากอยกทักะเขาเอาละทุกคนผู้ใดมากคลินนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมาค่อยนนเด้อสำหรับคลิปนี้บาย